K R four Thai.
ด้วยโอเค
<laughs> ต้องเรียกด้วย
พวกอ้วน
ผมบอกเลยตานี้ผมโคตรตึงอะ
อะไรนะโอเมก้าว่าไงนะ
ตานี้ผมโคตรตึงอะตึงแบบตึงจริงอะตึงเปี้ยเปี้ย
ตึง ดูแม่งเลยตึง
ตึงโป๊ก
อยากดูดู
ตึงนักตึงหนา
เฮ้ยตอนนี้ตึงมากเลย
เออตึงหนา
ตึงเหมือนหมูมาถึงออกัสอะ
ดูแม่งเลย
เอ้าเฉยเลยหมายถึงดีมอะ
พี่โทพี่ผม ผมมีผมมี
You see anywhere you may be to recharge
ตึง พุงตึง
ผมผมมีไอเดียการเล่นอยู่พี่สนใจปะ
สนใจสนใจ
พี่พี่คิดเหมือนผมใช่ไหม
รู้รู้ว่าจะทำอะไร
คิดอะไรกัน
แล้วก็ทำทำแบบนั้นเลยนะทำแบบที่คิดอะ
โอเคได้เดี๋ยวรอถึงตาผม
ไม่เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
โอ้ผมแกล้งเล่นเฉยๆผมแซวกันเล่นเฉยๆแหมระแวงกันใหญ่เลย
ผมบอก
ดีมกดพรุ่งนี้หรือเปล่า
ๆกดพุง
เออเดี๋ยว พี่โทพี่พี่เปิดเปิดมาพี่จั่วของก่อนนะพี่ อ๋อมันตาผมก่อนดีกว่า
โอเค เอ๊ะ ด้วย
เกลียด equipment อะแต่ก็อยากทิ้งแต่ก็แบบไม่อยากใช้
อืม
ไม่อยากใช้ก็ทิ้งสิ
ดูดีมอะโอเค
Daydreaming
ขอบคุณจ้า
เป็น มีดอันนี้ต้องการเป็นมีด
The way you walk
เป็นคนดีเสมอ
in your eye
ไม่ต้องห่วงครับผมดีเสมอต้นเสมอปลาย
ระเบิดแน่เลย
Oh I
ครับลุง
จริง อย่างนี้
daydreaming
เบื่ออะทำไมต้องมาเล็งกัน
พี่โทพี่เปิดใบขวานะพี่
me รู้แล้วรู้แล้วรู้รู้แล้วว่าจะทำอะไรเช่นเราถึงกัน
โอเค ได้เลย
ตื้อเด้อ
แต่ว่า แต่ว่าเป็นทาง <laughs> เป็นฝ่ายมีดแล้วก็ระเบิด
น่ากลัวมากสองคนนี้ เฮ้ย
เจนค่ะ เจนค่ะ
นุนค่ะ นุนค่ะ
โอ้โห
ผมว่ามันไม่ดี
คุณโทมัสเป็นคนระเบิดแบบไม่ดีมาก
ระเบิด
สามอันเลย
คนระเบิดเลยเหรอ
ระเบิดสามอันโอเค
ใช่
ขี้ฟ้องอ่ะขี้ฟ้องชิบหายเลยนะเนี่ย
บัล
นิสัยไม่ดีสุดๆอ่ะ
ดีครับฟ้องฟ้องเลยครับ
งี้ก็ต้องยิงโอเมก้าก่อนดิ
ใช่ครับยิงโอเมก้าก่อนเลย
ยิงผมทำไม
เอางี้ เดี๋ยวเราก็ต้อง
ผมว่า
พี่พี่โทไประเบิดแล้วยิงผมทำไม
ผมว่าโอเมก้าน่าจะมีสั่ง
ก็ถ้ายิงคุณโทมัสเกมก็แพ้ดิ
เออแล้วไม่ยิงผมทำไมล่ะ
อืม
ก็แค่ไม่ต้องยิงพี่โทแค่นั้นเองไม่ยิงผมทำไม
นี่ผมยังคิดว่าโอเมก้ายังมีสามเลย
ตลกแล้วพี่เหมือนชีวิตผมว่างมากอะ
ผมว่าคิดอย่างนั้น
ผมก็แค่ทำให้พี่โทเป็นระเบิดแค่นั้นแหละ
เหรอ คือสร้างความบันเทิง
เอาถ้าไม่ไว้ใจก็สองวันไปดิสองวันไปดิจะได้เสียเสียโควต้าไปไปสองวันดิ
อันนี้คือแบบโทมัสเป็นระเบิดคนเดียวเหรอ
จริงมันอาจจะมีสองคนก็ได้
คงไม่มีมากกว่านั้นแล้วครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะใครมีคน
ใช่
อ่า
เปิดอ๋อ นาเนียปลดปืนผมโอเคเข้าใจอยู่
เตี้ยเตี้ยต้องเรียกว่าน้องเตี้ยครับ
อ๋อน้องเตี้ยปลดปืนผม
เอออืม
เนี่ยเปิดอีกใบหนึ่งเดี๋ยวก็รู้แล้ว
เจนค่ะ เจนค่ะ
โอ้ยชิ้นหลังอะเอานี่ละ
นุนค่ะ
ใช่ไหมดีม
อะไรเลิกอ้วน
ตรวจแล้วนี่ เอ้ามันเลิกองเลิกอ้วน
โอเคไปแรกของนาเนียเป็นระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยนายเนี่ยเป็นระเบิดอีกคนปะเนี่ย
ไม่ บ้าบอไม่มีหรอกไม่จริง
อย่างมีพิรุษนะ
จริงครับ
อย่าผมไปเล่น
จริง
ไม่มีพี่ลงพี่รุดพี่กงพี่กลอะไร
อ่ะ
น่าจะอ้วน
กำลังคิดอยู่จะทำอะไรดี
หมายถึงดีแน่เลย
ไม่ถึงทุกคนบนโลกใบนี้ยกเว้นทีม
อืม
อ๋อ
ใช่ดีมน่ารัก
เบื่อไอ้ fingerprint คิดเนี่ย
ยิงตัวใหญ่เลย
อยากเอามันออกไปจากโลกใบนี้
อ้าว
ยู
มันกอจอ
จะตาย
ร้องเพลงไม่เหมือนกันนะคราวเดียว
ยิงดีมทิ้งไหมครับ
นะดิมโจการ์ดมาเพิ่มหน่อย
อันเก่ามันกระจอก
โอเค
กระจอก
พอจะได้
กระจอกพอกันอะขอบคุณ
อะไร
เฮ้ย
มันกระจอกพอกันพอกันเลย
อะไร
กูต่ายใบที่คุณสองของนาเนีย
การ์ด
เลยอะ
ดีมดีนะทุกคนดีมดีนะ
เฮ้ย
อะไร
ใครมาดูเนี่ย
นาเนียเป็น agent นาเนียเป็น agent ทุกคนนาเนียเป็น
เฮ้ยอะไร
agent ยิงทิ้งไปเลยนาเนียเป็น
คุณ
agent ฝั่งแดงยิงทิ้งไปเลย
อ่ะ อย่ามาเอาคืนกันดิมันไม่ใช่ไม่จริงหรอกไม่มีความจริงอ่ะ
นาเนียเป็น agent
พี่ฟ้องไง
นาเนียเป็น agent นาเนียเป็น agent
ไม่จริงมาก
ที่สอง
ฟ้องมาฟ้องกลับไม่กู
นาเนียเป็น agent นาเนียเป็น agent นะผม
<chuckles>
ยิงทิ้งไม่ได้เลยครับใครฝั่งแดงยิงทิ้งได้เลยครับแสดงจุดยืนของคุณได้เลย
เฮ้ยผมฝั่งแนว
เออพี่
เปิดเลย
เปิด
เปิดโชว์เลย
เออเอาดิมาดิ
เออคือคือจะบอกเขาไปว่าไม่ใช่คิงพินอะไรอย่างงี้ไม่ไม่นะเปิดเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ไม่
โอเค
แล้วเมื่อ
เปิดเลย
แล้วเมื่อกี้เสียเวลาเถียงกับผมทำไมเนี่ยสุดท้ายก็เปิดอยู่ดี
เออ
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้กดผิดอ่ะ
อยากยิงอ่ะอยากยิงแต่ไม่มีข้อมูลเลยแฮะ
เอาเลยเอาเลยคุณคุณเอาเลยข้อมูลมาที่
อืม
นี่ไงยิง agent ไปดิ
หลังก็ได้
agent เนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปืนอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่มีดไม่ใช่ระเบิดอยู่แล้ว
อะอะไร อะไร
คุณกันคุณกันคุณยิงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
ถ้าจะ ถ้าจะ
คุณยิงไปคุณยิงไปก่อนแล้วถ้าสมมติถ้าสมมติคุณยิงฝั่งเดียวกันน่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีคุณให้คุณจะได้อยู่คนละฝั่งกับเขาคุณจะได้ไม่รู้สึกผิด
ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปฟังคุณการดฟังเราไม่จริงหรอก
ฮะไม่ต้องฟังคุณกันฟังเราไอ้คนยิงก็คือคุณกัน
<chuckles> อืมถ้าผมจะเปลี่ยนคนยิงอ่ะผมก็ต้องรออีก turn หนึ่งแต่ถ้าผมยิงไปเลยผมก็ไม่ต้องรออะไรแล้วอ่ะ
ยิงผมทำไมก่อน
นั่นแหละ ทำดีทำดีทำดี
ทำทำไม
แล้วคุณกระต่ายผิดอะไร
ผมก็ไม่รู้เนี่ยเออครับ
เฮ้ย
จะช่วยไหมล่ะครับ
ผมไม่มีอะไรจะช่วยผมผมไม่มีของ
การ์ดเป็นคนดีนะทำไมการ์ดทำอย่างเงี้ยการ์ดก็สีฟ้าเหมือนกันนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาใช้อะไรอะ
เฮ้ยเขาใช้
อ๋อคำสั่งห้าม
สั่งห้าม
การต้องยิงคนอื่น
อ๋อ
เฮ้ย
มัน
ไม่เป็น
agent
นั่นแหละต้อง
ก็ใช่ก็ก็ยิง agent ไงก็ถูกแล้ว
ต้องปล่อย ต้องปล่อยให้
ก็ยิง agent ก็ถูกแล้ว
เอเจนต์โดนยิงทีหนึ่งก่อน
เพราะเดี๋ยวมีคนตายครับคุณนาเนียต้องรับให้เขาก่อนนะ
แน่ใจว่ารอบนี้ไม่ไม่มีมีดอะ
ผมไม่กะผมไม่อยากยิงใครมั่วเผื่อจะโดนระเบิด ขึ้นมาสวยเลย
ยิงผมก็ได้
เปิดโชว์เลย
เสียดายจริงๆ เสียดายจริงๆที่เราเป็นคนดี
ใช่ต้องต้อง agent ไว้ก่อน
แล้วใบกลางของการสีอะไรครับ
ขนาดเนี้ยเขาควรเป็นสีฟ้าค่ะ สีแดง
เอาก็บอกอยู่ว่า
นะสีฟ้า
เราต้องยิงเพื่อเพื่อให้อันนี้ไง
สีแดง สีแดง สีแดงปกติ
ต้องยิงเดี๋ยวมีคนตาย
อ๋อ แดงแดงปกติหรือคิงพินดูดีๆนะอย่าทำแบบนั้นเนี่ยนะ
แดงปกติจริงๆแบบของแท้
<laughs>
อย่าบอกฟ้าปกติแบบรอบก่อนนะ
เลิกเลิก
เออฟ้าปกตินี่ซึมเลย
งมเข็มในงมเข็มในมหาสมุทรเลยใครแม่งเป็น agent วะตาตาก่อนอะ
ดีมเราอยู่ทีมเดียวกัน
อะไร
พี่เช็คแล้ว
ดิมไม่ได้อยู่ทีมดิมไม่ได้อยู่ทีมพี่ชิวไป
พี่อยู่อะไร
ไป
ดีมเพิ่งดูใบกลางพี่ดีมยังไม่ดูดูใบขวาพี่เลย
ไปเหลือสีฟ้า นี่เป็นนิวทรัล
agent ไงใบขวาเป็น agent
โอ้อ้าวจบเลย เอเจนต์อะไรล่ะเอเจนต์ไม่อยู่กันนาเนียแล้ว
<laughs> agent ก็ยืนอยู่ว่า agent ก็ยืนอยู่ข้างๆอ่ะ
โอ้ยอย่าบอกนะไม่มีใครดีเลยเนี่ยนั่น
พี่โทรไประเบิดไม่ใช่เหรอ
ทำตัว
ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ไง
ไม่ได้เป็น
หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรสามอันเลยโห
ไม่ได้เป็นนะเนี่ย
อ๋อโอเคสามอัน
เป็น
ทุกคนจงปกป้อง
เป็น
และป้องปกป้องปกปกป้องป้องปกปกป้องป้องป้อง
อะไร
พูดอะไรอะ
พี่ต่ายได้ได้วัลลี่ใหม่แล้วพี่
โอเคซิงเกิลใหม่เลย
ฮะ เย้อย่า
ซิงเกิลใหม่
โอ้
อย่า
ป้องปกปกป้อง
คุณกัตตี้คุณกัตตี้เป็นคนไม่ดีสุดๆคุณกัตตี้เป็นหัวหน้าของฝูงผู้นำที่สุด
อย่า ใจเย็นใจเย็น ไม่จริง อันนั้นเขา
ใช่
ของ
เป็นสีแดง
หรอ
ที่สุด
ปกติคุณนาเนียอย่าโยนเกมได้ไหม
ผมเป็นสีแดงธรรมดาไม่ใช่หรอผมสีแดงปกติ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่เขาเป็นสีแดงปกติคุณนาเนียทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ไม่จริงเลย เอ้า
เขาเป็นสีแดงปกติดิมส่องกับตา
เขา เขาคือคิง
อย่าบอกนะไม่มีใครดีเลยอ่ะ
เขาคือคิงปินใช่ไหมครับนั่นเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เขาคือเขา
โอเค
ใช่
คือไอ้นั่นปกติที่
โอเค
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่
เป็นระเบิดอะ
นะ
เขาคือระเบิดสองอันอะระเบิดสีแดง
คือคิงเป็น
ตกลงไม่หรือใช่
หมวกสองอัน
หรือ
ตกลงคือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เชื่อดีมดิ
ใช่
อะไรวะเนี่ย
เชื่อเนี่ยดิใช่
อุ้ยคุณนาเนียคุณนาเนีย
อะไร
เชื่อเนี่ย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 จริงๆอุ๊ย
เป็นคน อ้วน อุ๊
อ้าว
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 ทำได้ดีมากใครไม่รู้ทำ
เกมพลิก
ใครใช้แบล็กเมลอ่ะโอ้โหคนตาย
ใครทำอ่ะ พี่ต่าย
เออไม่รู้นะผม
ทุกคนได้เวลาแล้วดีมจริงๆแล้วดีมเป็นสีฟ้า
แปลว่าผม
ขอให้ทุก
เอา
อ่ะ
คนโชคดี
ฝาก็บ้าแล้วขอร้องเถอะดีม
ทีมสีฟ้า
ไม่เชื่อดีมแล้ว
เวิร์นปึ๊บปึ๊บ
ไม่เชื่อ
ดีม
ขอโทษนะ
ดีอยู่แล้ว
อยู่
ฟ้าก็
เห็นไหม
ข้างคุณนาเนียเสมอนะ
บ้าแล้วดีม
แบล็กเมลแสดงว่า
ตอนนี้คุณต่ายเอ้ยไม่ใช่คุณภาวะไม่ใช่ระเบิดละ
เอ่อแต่ว่าโอ้ ผมต้องปกป้องผมเพิ่งทำเขาเจ็บแล้วผมต้องปกป้องเขาด้วยเหรอเนี่ย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วต้องรู้สึกผิดปะ
เนี่ยแหละครับความปกติของเกมนี้ คุณสามารถเปลี่ยนฝั่งได้ทุกเมื่อครับ
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออ
จะไม่เลือกให้หรอกนะโอ้โห
ไม่ ไม่เราอุตส่าห์ปกป้องแต่เสียดายแล้วนะเราเป็นทีมสีฟ้า
ชัดเจ น กลิ่นหอมรมควันโดนใจ
อุ้ย
เขายิงใครอะ
เล็งละเขาจะเล็ง
พี่โทปะ
เดี๋ยวเล็งลูกน้องก่อน
อ๋อเล็งพี่โทโอเค
ดิมอยากรู้ holster มันทำอะไรได้ holster
ก็ถ้าสมมติสมมติเรากดยิงไปแล้วใช่ปะแล้วเราใช้ไอ้ซองปืนอะ
holster
holster อะเราจะสามารถเปลี่ยนเป้าหมายยิงได้แล้วก็ยิงต่อได้เลยอย่างเช่นพี่
ยิงพี่กระต่าย
สมมติว่า อ่าสมมุติว่าตอนเนี้ย
ใส่
คุณการเล็งพี่โทอยู่ใช่ปะแล้วคุณการกดยิงอะแล้วถ้าคุณการใช้ซองปืนอะคุณการจะอาจจะไปยิงนาเนียทิ้งโดยที่โดยที่แบบเป็นตานั้นเลยอะ
จริงๆแล้วดีมเป็นสีฟ้าดีมบอกแล้วเชื่อใจกันยังล่ะ
อะไรใครใช้
เห็นไหม
อ๋อพี่ต่ายโอเค
แต่ว่าสมมติว่าพี่โทจะยิงออกัสอะไรเงี้ยแล้วดีมใช้อ่ะ
เราได้ ได้รถเขียวมา
ผมลืมผมลืมอ่ะว่าเราต้องยิงมีดก่อน สิ
โอเมก้าเป็นมีด
ก่อน agent หรือเปล่า
โอเค
โอเมก้าเป็นมีดเราต้องยิงโอเมก้าก่อน
เราต้องยิงมีดก่อน agent ใช่ไหม
ถ้าถ้าบอกขนาดนี้ผม
ใช่ใช่
ใช่
อยู่เนี่ยผมก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะ
ดี ดูใบ
ไม่นะ
อีกใบของดีมนะเป็นเป็นมีดเหมือนกัน
ทรยศหักหลัง ทรยศหักหลัง
ถ้าบอกขนาดนี้ผมก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะ
กราบอาการละกันแน่น้อง
เป็นไงพี่โทต้นเกมสนุกวะ
เราเราออกอาการเยอะเกินไปหน่อยเมื่อกี้นี้เสียดาย
ไม่เป็นไรผมผมว่ามันมันแล้วเว้ย
ใช่
ดีมควรทำยังไงนะกัส
ก็ต้องยิงคุณโอเมก้าก่อนเพราะ
อืม
ไม่งั้นเราชนะไม่ได้
คุณโอเมก้าเป็นมีด
ใช่
ไม่งั้นเราก็จะยิง
แล้ว
agent ไม่ได้
สักพักดีเป็นมีดด้วย
ยิงได้ยิง agent ไปสิยิงได้ทำไมจะยิงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ไม่ฟังครับไม่ฟังปิดหูปิดหูปิดหูแล้ว
เอามีดออกไปก่อน
ดีมขอมีดได้ไหม
เฮ้ยผมไม่ใช่มีดเว้ย
โอเมก้าโอเมก้าเป็นมีด
ไม่ใช
ยิง
ช่างกล้าพูด
่
โอ้ไม่ใช่โอ้สาม
อะ
โอ้โห
เป็นหมูแน่เลย
ไม่
ได้เต็ม
รีม
อย่างเงี้ย
เต็ม
มีสามเล่มเลยไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นหมูแน่เลยครับเป็นหมูแน่เลย
กัส
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
คุณกัสอย่าเพิ่งยิงผมนะผมมีแผนที่ดี
แผนที่ดีก็คือแผนที่เขาจะชนะใช่ป่ะพอคุณ
ผีที่แดน
อืม
ไม่ไม่ในในตอนเนี้ยเขาฆ่าผมไปผมอาจจะมีโอกาสถูกเปลี่ยนได้อีกอะครับ
ลึกมัน
เขาควรฆ่ามีดก่อนมีด
ก็คือข้อตัดปัญหาไงตัดช้อย
คือยังไงมันก็ต้องข้ามมีดก่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้
ใช่ ต้องฆ่ามีดก่อน
ดีมขอมีดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยหนึ่งเล่มเอง
งั้น
อย่างนี้ห่วง
แบ่งมาเถอะ
ผมกลัวว่าเราจะเซ็นไม่ถึงกันผมขออนุญาตเลยนะ อืม
นะ
อะไรอ่ะคุณโท
ผมเปลี่ยนมาเป็นแดงแล้วไงยังไงผมก็ต้องยิงเอง
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแดงแล้วก็จะได้ยิง
ได้ยัง
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
นาเนีย
ทำ
เรา
ก็เขาจะ
งี้ได้ยังไง
จ่าย
ผมใช้มีดใส่ตัวเองผมใช้มีดใส่ตัวเองเลย
อ๋อ โอ้ใช้อันนี้ใส่ตัวเอง
แทงตัวเอง
อันอันอันนี้เสียวดี แต่พี่ต่ายพี่ต่ายนั่งเครียดแล้ว
คือผม
คุณกระต่ายก็แค่ต้องทำใจ
คุณคุณไปจัดการเต้โอ้เต้อะไรครับคุณไปจัดการโอเมก้าไปผมเล็งคนเดิมนี่แหละ
โอ้ไม่อ้วน
อ่า
ซาซาเกโยซาซาเกโย
พี่โอไม่อ้วนโอไม่อ้วนเฮ้ยเชื่อไหม
คือ
มีมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้โอเมก้าชนะพร้อมกับเราได้คือเอาไอ้การ์ดมีดออกไปจากมันสักตัวหนึ่งอะไปสลับกับคุณต่าย
เอา เอามีดเอามีดมาเอามีดมาให้ดิม
อ่ะดีไม่ชนะแทนดิ ตลกละ
งั้นก็ต้องมานั่งยิงมีด
ใช่
ยิงมีดทีละคนทีละคนนี่
ทีละคนทีละคน
ก็ถ้าวิธีง่ายสุดอะเอาเอามีดผมอะไปให้พี่ต่าย
อืมเอามีดดิเอามีดพี่เอามีดพี่ว่าเอามีดคุณกระต่ายมาให้ดิม
ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆนะ อะไรไม่แต่ถ้าเอามีดจากกระต่ายให้ดีมอะก็เท่ากับว่าก็จะมีมีดสองคน
<laughs>
ทีมคนปกติก็เหนื่อยกว่าเดิมอีก
นี่อะไรก็ช่วยกันจบ
แล้วใครจะทำแล้วใครจะทำให้เธอ
<laughs> นั่นดิ
เออใครจะทำให้เธอ
ใครจะทำ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ อ่ามา
เลิกอ้วนทุกคนเลิกอ้วน
โอ้ โอ้ เฟี้ยวเฟี้ยว
อ้าวแล้วทำไมคุณกาตี้เล็งกระต่าย
ผมมีแผนอยู่
ตัด ตัดลูกน้องสินะ
อ่าโอเคโอเคโอเคโอ้โหเอาเลยครับเต็มที่เลยครับ
ผมมีแผนนะผมมีแขน
ดีมถ้าดีมยิงพี่ทิ้งดีมจะไม่มีวันได้ใช้มีดเลยนะ
ไม่เป็นไร
ดีมถึงตอนนั้น
ก็ชนะกับ agent ได้
ใช่ใช่ใช่ดีม
เฮ้ยชนะกับคีพินดิ
ยิงพิน
เฮ้ยเอาอะไรเนี่ยคุณกันคุณมีแผนอะไรวะเนี่ย
พูดผิดพูดผิด
<chuckles> คุณมีแผนอะไรกับน้องดีมวะเนี่ย
โถพูดผิด
<laughs>
โอ้โห
อุตส่าห์อุตส่าห์ย้ายฝั่งมาอยู่ด้วย
สวยครับ
ใครใช้อ่ะ คุณต่ายใช้อ่าดีม
พี่ต่าย
ยิง
อ่ะเอ้า
ไม่ใช่นาดียิงคุณการ์ดแล้ว การ์ดก็ต้องปกป้อง
เฮ้ย
อืม
ตัวเอง
กัดอ้วนขอใช้ก่อน
เขาใช้โล่แล้ว
เร็วๆ
ใช้ไปแล้วอ่ะใช้โล่ไปแล้วอ่ะใช้โล่ยิงคุณต่ายไปแล้ว
เอ้ยดีมีไอ้โฮสเตอร์ไงใช้ทำไม
ก็กดใช้ไปแล้วเธอพูดเธอพูดไม่ทันอ่ะ
ดิม
เนี่ย ก็ว่าว่าแล้วดีมถามถึง holster อยู่ เออยังไงผมก็ตายไม่ต้องคิดมาก
เอ้าแป๊บนึงนะดีมใช้
ซองปืน
แรกแรกดีมจะใช้ดีมจะยิงยิงก็คือจะยิงเปิดกดยิงกัดแล้วก็
ใช้ ใช้ชนใช้ชนใช้ชน
เด้งมาหาคุณโอเมก้าแต่กัดไปใช้ไอ้นั่นไง
ใช้ชนโล่
ใช้ชนกันกับทั้งคู่เหรอคือใช้ทั้งคู่เลยเหรอ
ผมเผล
หึ
ไม่คือคุณการ์ดเขาเผยใช้โล่ไปเออ
อกดใช้โล่ไปก่อนอ่ะ
กรรม
ใช่ดีมก็บอกใช่แต่ดีมดีมมีไอ้นั่นแต่เขาก็ไอ้นั่นแล้วเขาก็เด้งแล้วดีมก็ตั้งเด้งแล้วดีมก็ตั้งเด้งกลับมาที่เดิม
ดีมก็เลยเล็งไปที่กระต่าย อ่า
ก็คือเปลือง
นั่นแหละ ก็เอาคือเอาง่ายๆคือเขาเปลืองของกันสองชิ้นอะ
ใช่
อืม
เอ่อ
เลิกอ้วนได้ไหมพุงใหญ่
ก็
เธอไม่บอก
ถ้ายังอยาก เออถ้าฝั่งฟ้ายังอยากดูมีโอกาสรอดอยู่ก็ชุบผมขึ้นมาครับ
ชุบมา
ชุบอะชุบน้ำหาเลย
ชุบมาทำไมอ่ะ
ไม่อันอันนี้ผมอันนี้เคยคุยกันแล้วตั้งแต่เล่นกันตั้งแต่รอบแล้วแล้วก็คือมันเป็นตัวคานอำนาจอะ
ใช่ใช่ คือชุบมามัน มันก็เหมือนกับมาขัดเวลาเอ้ากูก็ต้องกลับมาฆ่ามึงต่ออีกรอบอะไรเงี้ย
ใช่ไม่คาไม่ได้ตัวเนี้ย
ก็ต้องหาที่ชุบอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่คุณต่ายได้ชื่อชุบมัน
เรามีที่ชุบนะ
เอ้าชุบผมดิรออะไรอะ
ชุบได้ไหม
ค่ะถ้าเกิดแบบ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
แบบว่ากำลังโดนเล็งอยู่ใช่ไหมก็ก็จุกโอโอเมก้ามาขู่ก่อน
แต่ตอนนี้เขาเล็งพี่ตายแล้วนะ
ใช้เลยใช้เลย
Oh, I said
อ่ะเขาเขาเขาชุบไวซะ ด้วย
it over there that's me
อย่างชอบ โคตรโหดโคตรอันตราย
say that in the middle
โหใช้ของกันสนั่นนะตอนเนี้ย แบบตอนตอนผมเห็นการ์ดสามใบพี่โทกับผมผมผมแบบ คิดคิดอย่างไวอะ
เซนเซนถึงกัน
เออแล้วคือเหมือนพี่โทก็รู้เลยว่าผมมีของอะไรอะถ้าผมพูดอย่างนั้นอะแล้วใครไปใช้อะไรกับดีมเนี่ยอ๋อยามีดโอ้โหเกมพลิก
ชีวิตกับดีมดีมก็เป็นฝั่ง
เกิดอะไรขึ้น
ดีม
ดูดูฝั่งตัวเองสิลูก
จริงๆแล้วดิมก็เป็นสีปกตินะสีแดง
เอ้า
ดีมดูฝั่งตัวเองดีๆดีม
ดิม ดิมเป็นสีแดง
แดงก็บ้าแล้วดีม
ผมก็งงดีแล้ว
ดิมเป็นสีแดงทุกคนอย่ามาบูลจี้ดิม
ทุกคนครับหาหาเซรั่มความจริงให้ดีมสักสักเข็มไปครับแล้วใครยิงคุณกัดอะอ๋อพี่โท
<chuckles>
ของเธอนั้นมีดังนี้ถ้าเธอเห็นเป็นคนอื่นไกลขอไม่ว่าเป็นเรื่องใด
แดงมากเลยดีม อ๋อ
โอเค
แล้ววันนึงนะใครเป็นคนย้ายจากของผมไปไปดีมนะใครนะ
เกม อ๋อผมเอง
เออไปตายไปตาย
สุ่ม
อ๋อโอเค
สุ่มได้กระเป๋าหลักฐานพอดี
ผมเลยต้องยิงคุณกัส
เกมพลิก
พลิกเพราะว่านั่นเนี่ยชุบโอเมก้าขึ้นมาเลยเนี่ยเลยไม่งั้นเกมจบไปแล้วถ้าเพราะถ้าผมยิงเนี่ยเนี่ย
คุณกัดบอก
ตอนนี้ยังคิดไม่ทันเลยอะ
คุณกัดบอกโดนลุมแล้วเมื่อเธอนั้นเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล
โฟกัสแค่ดีนะเล็งไปที่พี่โอเมก้าแล้วก็ยิง
ฉันว่า
อะไรดี
คืออะไร
ได้ได้ได้
ตรงนี้
อ๋อโหแล้วทิ้งให้ผมแพ้ด้วยนะประเด็นอะใครวะพี่ตายโอเคโหคนอุตส่าห์ถือมีดอยู่ตั้งนาน
อุ้ย
ไม่ต้องเป็นแล้วมี
อย่านะอย่าให้ผมมาหาเจอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออใครมีอุปกรณ์อะไรไหมฝั่งฝั่งสีน้ำเงินอะมีอุปกรณ์อะไรที่ช่วยคุณถ่ายได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้นะผมถามก่อนมีมีไหมมีไหมใครนาเนียมีอะไรครับ
มี มีเครื่องกระตุกหัวใจ
ใจ
อ๋อกระตุกหัวใจอ่าเฮ้
โอ้ย มันมันไม่ได้ช่วยตอนยิงคือมันช่วยหลังจากโดนยิงไปแล้ว
ต้องต้องโดนยิงครับถึงจะช่วยได้ก็
ใช่
โอเคโอเคเอางี้นะเราจบเกมได้แล้วครับมั้ง
ก็ หวังนะโอเค
เอ้าไอ้เชี่ย
อุ้ย
งั้นก็ตัด choice ก่อน
ใช่ใช่
อะไรอะงง
คนที่มีการ์ดตอนนี้ก็คือคุณ
เออ คืออันเป็นแฟ้มมันจะเป็นแฟ้มแบบซึ่งมันจะเรียกแฟ้มเนี่ยเราจะสามารถส่งให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเรียกเปลี่ยนเป้าหมายปืนได้
อ้าว
ใช่ซซึ่งถ้าอ่านผิดก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ้าว
ซึ่งเคยเคยเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วกับไอ item ชิ้นเนี่ยผมพูดเลย
มันบอกว่าใช้เมื่อมีคุณยิงคุณสามารถเลือกผู้เล่นคนใดก็ได้นอกจากตัวคุณเองเพื่อเปลี่ยนทิศทางอ๋อ
แล้วเพิ่งชุบแล้วเพิ่งแล้วเพิ่งฮิวมา
ใช่
ไม่ถึงคนที่ถือปืน
ใช่ไม่คือคนที่เราเลือกพี่
คนที่เราเลือก
ก็คือเมื่อกี้พี่โทอะเลือกคุณกัต
คือคือเราต้องเลือก คือเราต้องเลือกคนอื่นให้เป็นคนตัดสินใจแทนเราว่าเขาจะให้ปืน
ใช่คือพี่ก็ควรเอาง่ายๆพี่ควรจะเลือกคนที่อยู่ทีมตัวเองอะเออ
ตอนแรกนึกว่าเข้าใจว่ายิงไปแล้วมันจะแบบเลือกไปหาคุณกัสแม่งเอ้ยกูก็เอาซะดังเลย
ไม่ใช่เสียดังนะ ตกใจตื่นเบิด
<laughs>
ตกใจตื่นเบิร์ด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 
โอ้ยเสียดายว่ะเกมเสียดายว่ะเกมแม่งจบไปแล้วทำไมไม่อ่านให้ดีวะ
อันนี้อะไรอ่ะเล็ง
ประสบการณ์แบบจ๋าๆเลย
เล็งเหรอเขายิงหรือเขาเล็งอ่ะ
เล็งครับเล็งเล็ง
เล็งอยู่อะ
เล็งอยู่ค่ะกำลังเล็งหัวเลย
กำลังเล็งหัวเลย
เล็งพุง
ใช่ เดี๋ยวจะยิงละ
ยิงกระจุย
เสียดายว่าโอ้โห
เอฟ บี ไอ คืออะไรหน้า Fake ไอ ดี โอ้ยทำมันใช้ทำอะไรได้อะ
เออสลับการ์ดมีดของพี่โทมาให้ให้พี่อ่ะ
ไม่ต้องครับ
หรือหรือจะให้ตัวเองก็ได้นะถ้าตัวเองอยากเป็นมีดขึ้นมา
ได้
มันก็คือไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ใช่อะ
แล้วแต่
เอาไปทิ้งเลยอะ
ใช่เพราะว่าจะชนะกับสีน้ำเงินแล้วนี่
ดีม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 แป๊บนึงดีมอ่าดีมสลับเอาการ์ดไอ้แดงไอ้การ์ดแดงเอางี้อ่าเอาการ์ดตรงกลางของโอเมก้าไปแลกกับการ์ดตาย
ก็คือจะให้ผมโดนลุมใช่ไหม
ใช่ให้โดนลุมห้าหนึ่งดีมเอาแลกอย่างงี้ครับมันไม่มีผลเสียกับใครด้วย
ใช่อะ ใช่อะ
ก็คือใช้ equipment เลยไหม
เอา เอาดีมใช่เอาเอา
ผมเสียกับผมอะผมเสียกับผม
เอาเอาคุณต่ายสลับกับโอเมก้าในใบที่แบบไม่มีระเบิดอะในใบที่ไม่มีระเบิดหรือมีดอะมันจะได้เขาจะได้ไม่ไม่อยู่ในฝั่งนั้นแล้วจะได้มาเป็นฝั่งเราโดยสมบูรณ์อะ
เฮ้ยชนะเยอะได้แต้มน้อยนะถ้าชนะคนเยอะอะ
เอาเลยอย่างน้อยก็ชนะชัวร์
ใช่อะ
แต่แต่มันจะมี
ชนะชัวร์ดีกว่า
มันมันจะมีคนเสียแต้มเยอะดิ
ๆแม่งเอ้ยจบตั้งนานแล้วทำไมไม่อ่านแม่งเป็นอุปกรณ์ใหม่
นั่นยังไงกลับไปแล้วอ๋อได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อย
แม่งเป็นอุปกรณ์ใหม่อ่ะ
ใจร้ายดีจริง
เกมพลิก
เสียดายว่ะแม่งเป็นอุปกรณ์ใหม่แล้วผมแบบไม่เคยใช้มาก่อนโอ้โหแล้วเมื่อกี้
เออ ไม่เป็นไรเข้าใจกันได้
เสียดายว่ะเราจะชนะไปแล้ว
โอ้แต่ผมอยากได้มีดไงอยากเป็นมีดต่อเสียดายเนี่ยทางเลือกสุดท้ายอะคือคุณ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 กัสต้องหาวิธีในการเปลี่ยนให้พี่ต่ายเป็นมีดให้ได้อะหรือดีมอะ
ไม่ต้องผมอุตส่าห์เอาเอาทุกคนมาเข้าร่วมฝั่งนี้หมดแล้ว
<laughs> เออว่ะพี่ต่าย recruit ทุกคนเลยนี่ว่ะ
พี่ต่ายคือตัวแบก
ส่วนดีมันคือหิวข้าว
ครับ
ไปเรื่อย
ขอบคุณเกือบ
หนึ่งคือเธอนั้นเห็นฉันว่าอันเองไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมพอต่อไปมันก็ซ้ำกัน อามาเจออยู่ก้าวที่สองเรื่องที่เธอชอบ สารตัดสินก็สุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตก็คือฉันตลอดไป
เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมผมเล็งที่ดีมนะถ้าดีมถูกเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆผมจะได้ยิงทิ้งเลย
โอเคฮะ
อ้าว
อ๋อโดนเปลี่ยน
ใครจะใครจะเปลี่ยนอีกอะ
โดนเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ยิง
<laughs>
ถ้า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 โดนเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมยิงทิ้งแน่นอน
ถ้า
ไม่ก็ถ้าเขาจะย้ายมีดขึ้นมาเขาก็ย้ายมีดจากดีไปหาพี่โทแค่นี้ก็จบละ
ไม่จบเพราะผมยิงเล็งเขาอยู่นะ
พี่ ไม่ก็ดีมก็จะกลายเป็นฝั่งแดงแล้วพี่ก็จะกลายเป็นฝั่งแดงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ไม่เป็นไรผมว่าไม่มีหรอกโอ้โหโพลีกราฟ
โอ้รอโดนยิงเลยเนี่ยแย่ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเปลี่ยนก็ไม่ได้
เอ้ยคุณการบทอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
ไม่มีของ
ใครไม่ใช้เครื่องจับเท็จวะมีประโยชน์แล้ววะ
ผมเนี่ยแหละไม่มีไง
เปิดหมด เปิดหมดทุกคนแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้
ได้เวลา
มีดผมที่อุตส่าห์สั่งสมมานานโอเคคุณกัสมีอะไรกันตัวเองบ่
สภาพคุณกัตตี้มีโลจบเลย
ยังเนี่ยเออเออก็ถามว่านานีมีอะไรกันตัวเองไหม
อม
มีเครื่องกระตุกหัวใจค่ะ
อ๋อ
โอเคไม่ได้ช่วยเลยเลย
ไม่ช่วยอะไม่ช่วยอะ
ก็พลิกนะถ้าอย่างนั้นพลิกจริงนะอ๋อพี่ต่ายยกเลิกได้พี่มันยังยกเลิกได้อยู่
จั่วการ์ดอุปกรณ์นี่
ได้
มีแต่คนรักเราเนี่ย เล็งเราหมดเลย
ถ้าโดนใช้วิทยุว่าลูก
ตัวเองก็เล็งตัวเองด้วย
ยิงซ้ำอีกรอบ
อะไรอ่ะ
จะได้
ได้กาแฟ
เกิดอะไรขึ้น
กาแฟ
ได้กาแฟมาดี
เอาได้กาแฟ
แย่มาก
โอ้โห